ฮังเลนะคะขอเรียกเป็นภาษาฝรั่งเศสว่า Le Civile de Bohême <c Dante> <Nacional nonsense asure> <Safe rév mark> ถ้าไปซื้อหมูสามชั้นนะคะก็ไปซื้อที่ร้านโดยตรงนะคะอย่าไปซื้อที่ห้างนะคะซื้อที่บูชิรีค่ะเอาเป็นก้อนมาเลยแล้วเราก็มาหั่นเป็นชิ้นใหญ่ๆเลยค่ะถ้าซื้อตามห้างเขก็จะหั่นเป็นเป็นเฉียนเป็นแผงๆเล็กๆนะคะไม่น่ากินค่ะ ที่ขาดไม่ได้นะคะก็คือน้ำมะขาะคะมค่ะเพราะว่าวันนี้มีลูกพี่ลูกน้องของคุณลุงมาจากมงไปเย่นะคะก็ทำเลยค่ะ <c oughs> ก็ให้ชิมของทางหนึ่งนะคะ <c oughs> คุณลุงกินไม่ได้คะ่ะ <c oughs> เป็นค <c oughs> อเลสเตอรอล <c oughs> คุมอาหารนะคะ <c oughs> บายคะ่ะ